นะครับผมโอเคแล้วก็รอกันสักแป๊บหนึ่งในหน้าตรงนี้นะฮะ รอขึ้นคำว่า นี่ฮะ การเชื่อมต่อยอดเยี่ยมนะฮะอันนี้ก็ถือว่า stream กำลังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็รอหน้า stream ขึ้นกันสักครู่หนึ่งนะครับอันนี้ผมปรับเป็นส่วนตัวไว้นะครับคนที่ดูในช่องผมก็อาจจะยังไม่เห็นหรืออะไรต่างๆนานาอันนี้ยังไม่เห็นนะครับอันนี้เรียบร้อยฮะ ถ้าภาพแสดงตัวอย่างขึ้นมาก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ทุกคนก็พร้อม stream ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคภาพขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยครับ ก็ให้เพื่อนๆกดถ่ายทอดสดไปเลยนั่นเองนะครับผมและก็ เรียบร้อยครับขึ้น stream เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆ entertain คนดูตามที่เพื่อนๆอยาก entertain เลยครับแต่ว่า มันจะมีปัญหาอยู่นะครับอันนี้ผมเคยมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับเคยมีปัญหาอยู่หลายๆจุดนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่1ที่ผมเจอนะครับคือปัญหาที่ คือ YouTube มันจะชอบหมุนครับ เวลาแบบคนดูดูปุ๊บแล้วมันจะอยู่ๆมันก็หมุนวืบแล้วก็ stream ก็เล่นอีกแล้วก็หมุนวืบแล้วก็ stream ก็เล่นอีกนะครับอันนี้ มีอยู่2กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับคืออินเทอร์เน็ตของท่าน ไม่รองรับ หมายความว่าอินเทอร์เน็ตของท่านไม่แรงพอที่จะใช้ stream ได้นะครับคุณต้องปรับ bitrate ให้ต่ำลงนะครับก็วิธีการปรับ bitrate ก็ให้คุณ กด end stream ก่อนแล้วกันนะครับวิธีการปรับ bitrate นะครับก็ให้มาที่ output ครับแล้วก็ปรับ bitrate ลงนะครับ วิธีเช็คว่า bitrate ของคุณนะครับ ควรจะเป็นเท่าไหร่ที่ใช้ในการ stream นะครับอันนี้ต้องลองไปเขียนคำว่า test internet ดูนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีอินเทอร์เน็ตสักประมาณ5แบบอัพอันนี้ให้ไปดูที่ อัปโหลดนะครับค่าอัปโหลดนะครับถ้าอัปโหลดของท่านมีค่าค่อนข้างสูงมากครับ อะไร ได้ มาดูปัญหาที่2นะ ต่ำๆโอเค ได้ หรืออะไรตั้งค่า donate ขึ้นจอหรืออะไรยังไง
แน่ ที่ dashboard นะคะ แล้วก็เป็นเว้งค่ะมี4นะ default ไปนะคะ ก็กลับไปดูที่ properties มันก็จะเป็น เรา ตอบได้เลยนุไม่รู้หรอกนะที่ Fall Guys นะคะ มาดูกันอีกรอบนึงว่าเป็นทำอยู่แล้วหรือเปล่าใช่ไหมคะ อันนี้นุจะ มีชื่อโปรแกรมอะไรที่เราอยาก ถ้าใช้ Windows Capture แล้วยังไม่ได้อีก นุชก็จะใช้ Display Capture เลือกที่เครื่องหมายบวกค่ะ เราจะเพิ่มอะไร สิ่งแรกที่เรามักจะทำกันนะคะ เราก็ต้องเพิ่ม Game Capture ซึ่งอันเนี้ย เวลาที่เราจะจับภาพเกมนะคะ มันจะมีทั้งหมด 3 หมวดด้วยกันนะคะ ก็คือ Game Capture หรือ Display Capture หรือ Window Capture สำหรับ Game Capture กับ Window Capture ถ้าถามนุชนะนุชมีความรู้สึกว่ามันไม่ต่างกันค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเกมของเรานะคะ จะสามารถ Capture ได้ด้วย โหมดไหน บางอันสามารถ Capture ได้ด้วย Game Capture บางอันสามารถ Capture ได้ด้วย Windows Capture ปกติแล้วเวลาที่นุชทำนะคะ นุชจะเริ่มจาก Game Capture ก่อน ถ้าใช้ Game Capture แล้วมันแคปไม่ได้ มันจับภาพเกมไม่ได้หน้าจอดำ นุชก็จะเปลี่ยนมาเป็น Windows Capture ถ้าใช้ Windows Capture แล้วยังไม่ได้อีก นุชก็จะใช้ Display Capture ค่ะ Display Capture นี่คือไม้ตายยังไงก็ต้องได้ค่ะ Display Capture คือจับภาพหน้า Face เปลี่ยนเท่านั้นไป เขาก็จะถามละ เธอจะให้ฉัน Capture เกมอะไรหรือ ปกติแล้วนะคะ นุชจะเลือกอันนี้เลย นุชเลือกอันนี้อย่างเดียวเลยค่ะ Capture Specific Window คือนุชไม่ให้มัน auto ไม่ให้มันอะไรทั้งนั้น คือนุชเลือกหน้าจอเฉพาะเจาะจงไปเลยค่ะ เพราะว่ากัน error กันมีปัญหาในอนาคตนะคะ เวลาที่นุชเปลี่ยนเกม นุชก็จะ add source อย่างนี้ไปเรื่อยๆ Capture Specific Window และพอเราเลือก Capture Specific Window แล้วนะคะ เราก็มาที่ตรงนี้ค่ะ Window เราก็มาดูตรงนี้ว่ามี list เกม มีชื่อเกม มีชื่อโปรแกรมอะไรที่เราอยากจะ Capture บ้าง ซึ่งตอนนี้ไม่มี เพราะนุชไม่ได้เปิด เอาเป็นว่าเดี๋ยวเปิดเกมมาสักเกมหนึ่งดีกว่า โอเค อันนี้นุชเปิดเกมขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็กลับไปที่ Streamlabs OBS ค่ะ มาที่ Game Capture นะคะ แล้วก็เลือกที่ Property ค่ะ มันก็จะกลับไปหน้าเมื่อสักครู่นี้ที่เราค้างเอาไว้อยู่นะคะ และทีนี้เราก็มาที่ Windows เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ก็มาหามีเกมไหม เกมไม่ขึ้น ถ้าเกมไม่ขึ้นทำยังไง ไม่รู้ ลบไปก่อน ลบแล้วลองเลือกใหม่ Game Capture Add Source Capture Specific Window อันนี้มัน auto อันนี้มันอะไรเนี่ย มัน auto อยู่นะคะ แต่หนูจะ Capture Specific Window นี่ มันก็มาที่ Among Us ละ มันก็จะเอา Among Us ขึ้นมาให้เราค่ะ หนูก็จะเลือกแบบนี้ และถ้านุชเปลี่ยนเกมนะคะ นุชก็จะทำแบบนี้ใหม่ค่ะ นุชก็จะ Game Capture Add Source อันนี้เขาก็จะถามว่าจะใช้อันเดียวกับที่เราได้ทำ อยู่แล้ว ไม่รู้ลบไปก่อน